ประเด็นคือเพชรแล็บโกลตอนนี้มีคนทำคอนเทนต์ว่าคุณสมบัติทุกอย่างเท่าเพชรแท้ที่ถามเพื่อนพี่ที่เป็น gemologist เขาบอกว่าเหมือนมากเหมือนจนแบบว่าแยกไม่ออก
If you walk into a jewelry store to try to sell your lab diamond,
In this episode, I'm going to show you a live side-by-side
คนเราหลอกคนอื่นได้แต่ไม่สามารถหลอกตัวเองได้อย่าเชื่อว่าซื้อมาลงทุนเพราะคุณไม่มีทางหาลูกค้าคุณได้ต่อให้เป็นเพื่อนคุณก็ขายไม่ได้ของที่ทำด้วยธรรมชาติอ่ะมันผ่านมาพันล้านปีหมื่นล้านปีคุณค่ามันคนละเรื่อง คุณจะซื้อเนี่ยมันไม่ผิดหรอกครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยคุณจะซื้อไปด้วยประเด็นอะไรอยากเล่าให้ฟังว่าในมุมของวันนี้แล็บโกรนที่ได้ยินเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์เลยนะ ตอนที่มักยังเด็กอยู่นะครับชอบอะไรที่มันวิ้งวิ้งวับวับใส่อะไรก็ต้องมีแวบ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 พี่ต้องบอกเลยนะว่าเพชรเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่มีความสุข เล่าย้อนไปตั้งแต่เด็กอะฮะเราจะมีปัญญาไหมที่ใส่เพชรแท้ณวันแรกที่เรามีความรู้สึกชอบ ไม่มีทาง พี่ก็เด็กทั่วไปอะไม่มีเงินซื้อเงินจะกินขนมกินข้าวยังไม่มีเลยพี่พูดตรงๆเป็นมาร์คธาวินวันนี้เริ่มแรกจากการที่ซื้อเพชรปลอมตามห้างใส่คือตอนนั้นเรามีปัญญาแค่ตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่พี่บอกเลยว่ามันเป็นจุดลากเริ่มต้นมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลยนะเมื่อประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วพี่นะตอนเด็กๆตอนที่เริ่มแต่งตัวเป็นเนาะการที่พี่หาเพชรตามร้านใส่มันเป็นไปไม่ได้แต่ร้านพวกที่เขามีราคาย่อมๆหน่อยก็คือเพชรปลอมมาใส่ก็เพราะว่าเราต้องการให้เรารู้สึกมีความสุข ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราพอเราใส่เนี่ยก็จะชอบอวดเพื่อนเนาะพอได้อวดเพื่อนเพื่อนก็จะล้อเราว่าใส่ของปลอมเราก็ไปซื้อเพชรจริงสมัยก่อนไม่มีเพชรแลบโกลไม่มีเพชร CVD มีแต่เพชรปลอมมันพัฒนาขึ้นมาเป็นเพชรโคลนนิ่งเพชรโมอีสเพชรโมซาไนท์ซื้อเพชรปลอมในสมัยก่อนคุณภาพยังไม่ดีเลยนะคุณภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเป็นฝ้าๆแต่เราใส่แล้วมีความสุขแน่นอนสังคมบอกเราว่าเราใส่เพชรปลอมเพราะฉะนั้นเราเริ่มไม่มั่นใจ สิ่งที่ทำหลักๆคือเราต้องหาเพชรจริงใส่แต่เงินก้อนแรกก็ไม่มีอ่ะพี่ก็เลยไปซื้อเพชรที่มีคุณค่าด้อยๆตามโรงจำนำพี่ดูเพชรไม่เป็นด้วยซ้ำพี่เจอเพชรตั้งแต่เพชรเหลืองเพชรเหลืองติดน้ำตาลเพชรเหลืองติดเทาเพชรเหลืองที่มีฟลูออไรด์ซึ่งตอนแรกพี่ไม่รู้บางครั้งนะครับพี่ใส่เพชรน่ะราคาเป็นแสนแต่จริงๆมันเป็นเพราะว่าพี่ซื้อโง่มาตั้งแต่เด็กๆจนวันนี้ พี่สามารถซื้อเพชรที่เป็นเพชรจริงและราคาสามารถลงทุนได้ก็เพราะว่าพี่เดินทางมาตั้งแต่สิ่งที่พี่ตั้งใจซื้อเพชรปลอมแล้วถูกความคิดของเราหล่อหลอมแล้วเราก็พัฒนาตัวเอง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีเพชรเลียนแบบเยอะแยะมาก ประเด็นคือพี่เห็นว่าเพชรแล็บโกลนตอนนี้มีคนทำคอนเทนต์มาว่าคุณสมบัติทุกอย่างเท่าเพชรแท้สามารถจี้ได้คุณสมบัติเหมือนเพชรแท้เลย การกระจายแสงหรือ cutting ทุกอย่างทำเลียนแบบเพชรแท้หมดเลย และทุกอย่างขบวนการในการทำงานในห้องแลบเนี่ยเขาเล่าว่าเป็นการทำเหมือนทำคนจริงเป็นเด็กหลอดแก้วขบวนการในการทำงานเนี่ยมันเป็นขบวนการทำเลียนแบบเพชรแท้แต่อยู่ในห้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ หรือเป็นเรื่องของนวัตกรรม ทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นเพชรจริงหรือเพชรปลอมเนี่ยมันมีความหมายแล้วมันมีเหตุผลของมัน คือตอนนี้เพชรจริงเนี่ยพี่เลิกซื้อแล้ว และพี่รู้สึกว่าการเลิกซื้อของพี่พี่ไปซื้อเพชรจริงในสภาวะอย่างอื่น เช่นเพชรแบรนด์หรือการลงทุนในพลอย เพราะฉะนั้นการซื้อเพชรแล็บโกลนสำหรับพี่พี่อาจจะซื้อใส่เพราะว่ามีความสนุกสนาน มีการเสียเงินโดยที่ไม่เจ็บตัว แต่ถ้าตัวพี่พี่เองคงไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะเพื่อมา present เพราะว่าภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนเราอ่ะจะมีชื่อเสียงมาขนาดนี้เราต้องรักษาชื่อเสียงเรา ถ้าหากมีคนมาบอกพี่ว่าพี่ให้ค่ากับสิ่งที่มันเลียนแบบพี่คงไม่ happy ต่อชื่อเสียงที่พี่สร้างมา เพราะฉะนั้นพี่มองว่าคนรวยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพี่อย่างเดียวนะถ้าเป็นคนรวยอ่ะเขาคงไม่มานั่งเสียเงินซื้อ lab grown แล้วมา present ว่าเป็นของแท้ พี่ถ้าจะใส่เนี่ยพี่คงจะซื้อใส่เพื่อความฉาบฉวยมากกว่า แต่ถามว่าพี่มีประสบการณ์หรือยังพี่ยังไม่รู้ว่าเพชร lab grown ดีขนาดไหน เท่าที่พี่ถามเพื่อนพี่ที่เป็น gemologist เขาบอกว่าเหมือนมาก เหมือนจนแบบว่าแยกไม่ออก พี่ไม่ได้ถามคนเดียว พี่ถามหลายคนมาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือว่าถ้าคุณจะซื้อใส่นะครับ แค่มองว่ามันเป็นของสวยงาม เป็นอ c เซสซอรี่ถ้าคุณใส่แล้วมันไม่เดือดร้อน ใส่แล้วมีความสุข คุณซื้อเพชร lab grown ใส่ก็ได้ พี่ไม่อยากให้ คนที่ทำคอนเทนต์ว่าพอเราขายเพชรแท้ว่าเพชร lab grown ไม่ดี แล้วคนขายเพชร lab grown ทำคอนเทนต์ว่ามันเสมือนของราคาแพง แล้วมันมีคุณค่าเท่าราคาแพง ซึ่งจริงๆมันมี value ของมันในแต่ละอย่าง แล้วก็สิ่งที่สำคัญไม่ได้หมายถึงว่าพี่จะสนับสนุนให้คนมาซื้อเพชร lab grown ทั้งหมด เพราะคนที่มีเงินซื้อเพชรเขาซื้อเพราะศักดิ์ศรี ซื้อเพราะความสุข คนเราหลอกคนอื่นได้ แต่ไม่สามารถหลอกตัวเองได้ ถ้าเราจะซื้อเพราะความสุข แน่นอนเพชรแท้มีความสุขมากกว่าคนละเรื่อง แล้วมันไม่สามารถมาเทียบกับความรู้สึกของเพชร lab grown ได้ สิ่งที่สำคัญคนซื้อเพชรบางคนไม่ได้ซื้อใส่ ซื้อเพราะอยากเก็บไว้ ซื้อเพราะเห็นมันสวย สวยแล้วมีคุณค่าทางใจ เหมือนพี่ก็มีเพชรร่วงที่ไม่ได้ขึ้นตัวเรือนเยอะแยะ เพชร lab grown เนี่ยเกิดขึ้นมา มันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการลงทุน มันตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นอ c เซสซอรี่ที่สวยแต่ราคาแรงนิดนึงนะครับ มันไม่สามารถเทียบกับเพชรแท้ได้ แต่มันเทียบความรู้สึกว่าใส่แล้วสวยใกล้เคียงและมีความมั่นใจเหมือนเพชรแท้ สมมุติว่าพี่ซื้อ 10 กะรัตน้ำสีเหลืองราคา 2 ล้านบาท พอพี่ซื้อน้ำสวยๆสะอาดเนี่ยมันได้ประมาณ 3 กะรัตเองนะ ถ้ามาถามพี่ว่า น้ำเหลืองๆแล้วอยากจะใช้แลบโกลนพี่ว่าพี่แนะนำให้ซื้อแลบโกลนน้ำสวยๆมาใส่ดีกว่าซื้อเม็ดใหญ่ๆแล้วน้ำไม่สวย มาใส่แล้วเพื่อให้ได้กำไรมันไม่มีทางหลายคนได้ข้อมูลมาว่าซื้อเพชรเป็นการลงทุนอย่าเชื่อว่าซื้อมาลงทุนเพราะคุณไม่มีทางหาลูกค้าคุณได้ต่อให้เป็นเพื่อนคุณก็ขายไม่ได้ถ้าคุณไม่ใช่พ่อค้าเพชรพี่ซื้อเพชรมาพี่อยากขายพี่ขายไม่ออกกว่าจะขายได้น้ำตาแทบไหลและขายไม่เคยได้กำไรพี่บอกเลยว่าต่อให้เป็นเพชรแท้คุณก็ซื้อโดยพอประมาณอย่าซื้อเยอะวันนี้บอกเลยนะการซื้อเพชรไม่ว่าจะเป็นเพชรจริงหรือเพชรแท้เนี่ยซื้อเพราะ ลงทุนกับความสวยงามภาพลักษณ์อ่ะอันนี้พี่ไม่เถียงอย่างพี่ทำธุรกิจกับความสวยความงามพัฒนาบุคลิกภาพเกี่ยวไหมที่จะต้องใส่ให้คนอื่นมองเราดูดีแล้วมีความน่าเชื่อถือ ลงทุนกับความน่าเชื่อถือถูกต้องแต่ลงทุนซื้อมาขายไปไม่ใช่อย่าโดนหลอกว่าการซื้อเพชรซื้อลงทุนต่อให้ซื้อน้ำสวยมากๆยิ่งซื้อเม็ดใหญ่คุณจะปล่อยยังไงคุณลงทุนได้ถ้าคุณมีสังคมที่กว้างขึ้นสามารถรู้จักคนบริษัทที่เทรดเพชรได้แล้วเขารับคุณเทรดได้ง่ายๆ พี่ว่ามันไม่ตกหรอกครับของที่ทำมาทำเท่าไหร่ก็ได้แต่ของที่ทำด้วยธรรมชาติอ่ะมันผ่านมาเป็นพันล้านปีหมื่นล้านปีคุณค่ามันคนละเรื่องมันไม่สามารถเทียบกับเพชรแลบโกลนได้และที่สำคัญเพชรแลบโกลนจะทำเท่าไหร่ก็ได้พี่เคยเห็นโรงงานนะที่ซื้อเครื่องมันประมาณ5ล้านเองนะครับแต่วางเป็นร้อยๆเครื่องเพราะมันใช้เวลา2 ปี2 ปีแล้วก็มันนั่งเจียระไนทำทุกอย่างให้เหมือนเพชรแท้แต่ยังไงของเลียนแบบก็คือของเลียนแบบคุณค่ามันไม่สามารถทดแทนของจริงได้คือตอนนี้ในตลาดเพชรแท้ มีราคาตกก็เพราะว่าจริงๆความผันผวนมันเยอะไม่ว่าจะเศรษฐกิจหรือค่าน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ตกเพราะเพชรแลบโกลนแต่ความรู้สึกตอนแรกมันคล้ายๆแพนิคเพราะว่ายังไงเพชรแท้มันก็ขายได้แต่ณวันนี้การให้ข้อมูลของการที่เป็นเจ้าของร้านเพชรที่รู้สึกว่าบางคนให้ข้อมูลเพชรแลบโกลนเวอร์เกินไป สิ่งที่พี่บอกดีทั้งสองอย่างแต่เพียงแต่ว่าถ้าในมุมของพี่ที่เป็นคนที่ใช้มาแล้วจนใช้เพชรจริงจนเลิกใช้แล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันดีทั้งหมดมันดีสำหรับทุกคนในโลกมีเลนส์และความรู้สึกมีแรงบันดาลใจต่างกันถ้าถามพี่ว่าเพชรแลบโกลนสำหรับคนที่มีเงินในประมาณหนึ่งแล้วไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเยอะซื้อใส่อวดได้แต่คุณค่าทางใจอาจจะไม่มีแต่เมื่อคุณมีเงินซื้อเพชรแท้คุณควรซื้อเพชรแท้ด้วย เล่าความพยายามของคน คือต้องเล่าในมุมนี้ว่ามันเป็นนวัตกรรมนะวันนี้ที่ขึ้นมาทดแทนความรู้สึกมันสามารถสร้างสิ่งที่เลียนแบบธรรมชาติได้แล้วเหมือนจริงมากในทุกด้านเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าจะเอาเพชรแลบโกลนมาหลอกว่าเป็นของจริงพี่โกรธพี่รู้สึกว่า หลายคนอ่ะตีประเด็นว่าคนใช้เพชรแล็บโกลอ่ะมันเหมือนของจริงแล้วจะเอามาแทนของจริง ซึ่งพี่ว่าไม่มีทาง คนเอาเพชรแล็บโกลมาขายมาหลอกว่าของจริง อันนี้คือการโกงคน แล้วมัน sensitive ต่อความรู้สึกมาก คนรวยไม่อยากเสียค่าโง่ ไม่อยากโดนหลอก เอาของที่เหมือนจริงมาหลอกขายว่าเป็นจริง อันนี้ก็ผิดศีลธรรม มันเป็นไปได้หมด เป็นไปได้แม้กระทั่งเป็นเพื่อนกันมาขาย เป็นไปได้แม้กระทั่งคนรู้จักกันมาขาย เป็นไปได้แม้กระทั่งพ่อค้าเคยซื้อกันแล้ว แล้วมีความไว้วางใจแล้วเอามาขาย ทุกอย่างเนี่ย มันพูดถึงความซื่อสัตย์ พอเรารู้แล้วเราก็ไม่ซื้อของของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำอะไรที่เจริญ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อคนที่ทำการค้าด้วย เพชรแล็บโกลไม่ใช่จุดที่สิ้นสุด แต่มันอาจจะต่อยอดมาจน detect ไม่ได้ว่าเป็นของปลอมหรือของจริง แต่สุดท้ายคนทำหรือคนซื้อจะต้องมีความรู้หรือความเข้าใจว่าตัวเองซื้อไปทำไม หรือครอบครองมันไปทำไม มันเป็นเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เป็นความสวยงามของความคิดมนุษย์ ถ้าคนฉลาดอะไรก็หลอกคุณไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ต้องหัดฉลาดก่อน คือหัดหาข้อมูล หัดรู้ว่าอะไรมันเหมาะสมสำหรับเรา และอะไรที่จะทำให้เราเจริญขึ้น อยากจะบอกการตีความในเรื่องของความงามที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้น มันคือความสุขครับ มันคือความสุขที่คุณได้ครอบครองและทำงานและประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจ แต่การที่ใส่เพชรหรือใส่ของมีค่าทั้งหลายมันคือภาพภายนอกที่คุณต้องรู้ว่ามันคือการขับเคลื่อน ของพวกนี้มันเป็นของราคาสูง มันเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ที่มันคือความสำเร็จ ต่อให้คุณใส่เพชรที่มีความงามที่คล้ายเพชรจริง แต่คุณไม่ทำงาน คุณเป็นคนที่ไม่มีเครดิต ไม่สร้าง connection ไม่มีความสง่างาม ไม่รู้จักกาลเทศะ คุณก็ไม่มีความงาม พี่อยากให้คิดว่ามันคือองค์ประกอบหลายอย่างที่สามารถเรียนได้ เช่น อย่างถ้าเราไม่รู้เรื่องเพชร เราอยากใส่เพชรสวยๆ เราก็เรียนรู้ก่อนที่จะซื้อโดยความร้อนแรง แต่สิ่งที่ความสวยงามของเพชร มันให้แค่ความสวยงามภายนอก มันไม่ได้ให้ความสวยงามภายในอย่างเช่น คนรู้จักคุณมากขึ้น คนให้ความยอมรับคุณมากขึ้นในการทำงาน สิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพประกอบนอกที่คุณมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณมีมัน คุณต้องรู้ว่ามีมันอย่างชาญฉลาด เพราะว่าคุณพึงที่จะมีและคุณมีได้โดยไม่เสียหายหรือไม่เจ็บตัว แต่ที่สำคัญมักอยากจะบอกว่าต่อให้เป็นเพชรจริงเพชรปลอมคุณต้องซื้อพอประมาณแค่นั้นครับ มันไม่ได้ซื้อมาใส่เยอะไปแล้วคุณจะได้ยอมรับมากมากมากขึ้น เพชรแลบโกลนมันคือความงามของมันที่มันสามารถทำเลียนแบบของจริงได้ด้วยน้ำมือมนุษย์ มันก็มีความงามของมัน ตอนนี้บอกเลยว่าถ้าคนจะซื้อเพชรแลบโกลน ก็มีทางเลือกที่ดี แล้วก็มีคุณค่าของมันที่มีความเปล่งประกายหรือความสวยสุขคล้ายๆเพชรจริง ถ้ามักจะใช้เพชรแลบโกลนมันก็ใช้ได้ แล้วมันก็รู้สึกว่าใช้มันด้วยความสวยงาม ไม่ใช่ใช้มันเพราะความภูมิใจ เพราะความภูมิใจตรงนี้มันเป็นเพราะว่ามาร์คเป็นมาร์คธาวินแล้ว ไม่ใช่มักซื้อเพชรแลบโกลนมาใส่แล้วมาอ้างมาหลอกคนอื่นว่า มันมีคุณค่าเท่าเพชรจริงราคาสูง สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเป็นคนจริงครับ เป็นคนจริงที่ไม่หลอกคนอื่นว่าการเดินทางของชีวิตที่มีความสง่างามมาจากการเรียนรู้ข้อผิดพลาดตัวเองในการทำธุรกิจหรือการเข้าสังคมหรือการพัฒนาภาพลักษณ์ตัวเองมันคือการเรียนรู้ที่พัฒนาเดินทางมาตลอด ความรู้เหล่านี้เราจะทำให้คุณสง่างามมากขึ้นทุกๆวัน และเป็นความงามที่เปล่งประกายออกมาจากตัวคุณครับ ตั้งแต่มักเล่ามาคุณจะเห็นแรงบันดาลใจที่มันเกิดขึ้นจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ตั้งใจจะให้ชีวิตตัวเองมีความสุขตามวัยถูกไหมฮะมีคนมาถามมักตลอดว่าซื้ออันนั้นดีซื้ออันนี้ดีเพราะจริงๆเขาอาจจะมีเงินแต่อาจจะไม่มีความรู้มันเหมือนตอนที่มักมีเงินแต่ไม่มีความรู้มีเงินแค่ตอนนั้นเองไงคุณเข้าใจปะตอนนี้ต่อให้มักมีเงินมันก็จะไม่กลับไปซื้อเพชรที่มันสวยมากๆแล้วเพราะเราผ่านการซื้อมาเยอะแล้วแล้วของมันกองเต็มตู้ที่สำคัญมักอยากจะบอกว่าการลงทุน ใช่ลงทุนอะไรอ่ะลงทุนกับความสุขตัวเองพอถึงจุดที่มันเต็มที่แล้วอ่ะมักมีจุดประสงค์มักจะเปิดร้านเพชรขายเหรอก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำธุรกิจของมักเกี่ยวกับพัฒนาบุคลิกภาพความสวยความงามของพวกนี้มันเป็นของแค่เราใส่สวยแล้วมีความสุขทุกคนยอมรับเราสิ่งที่มักสอนเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรกับคนที่เดินทางออกมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วมีเงินแล้วรวยจะทำยังไงบางคนไม่เคยรู้เลยนะว่าวันนี้มีเงินแล้วจะซื้ออะไรได้มีความสุขอะต้องมาดูมาร์คคุณต้องมาดูว่ามาร์คกำลังจะบอกอะไรความฉลาดของเราไม่ได้เกิดมาฉลาดเองเราเรียนรู้ norm ของสังคมเรียนรู้ว่าคนน่ะจ่ายนี้ไปทำไมเราลองจ่ายจ่ายจนสุดโต่งเลยสุดท้ายเรารู้สึกเราโง่มากมักอยากให้ทุกคนรู้ว่าของเหล่านี้เรามาแชร์มาแบ่งปันกันมักไม่อยากให้ทุกคนมีเงินแล้วไม่กล้าซื้อของมีเงินแล้วซื้อแล้วก็คนบอกว่าโง่มีเงินแล้วซื้อเท่าไหร่ไม่ฉลาดสักทีสิ่งสำคัญนะเงินนะมันซื้อความสุขได้ประมาณหนึ่งและวันนี้มักได้ยินหลายๆคนบอกว่าซื้อกระเป๋าเพราะการลงทุนซื้อเพชรเพราะการลงทุน ไม่จริง ลงทุนกับความสุขลงทุนพอประมาณพอเอาที่คุณชอบอย่าเยอะถ้าคุณบ้าและ addict นั่นคือคุณกำลังถมเงินลงไปโดยที่ไร้สาระที่สำคัญนะอย่าให้ใครมาบงการคุณว่าซื้อนี่สิซื้อนั่นสิคุณมาดูมาร์คมักจะบอกเลยว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรดูเงินที่กระเป๋าคุณอยากฉลาดคุณต้องดูมาร์ค